ก็จะมีการจัดงานเทศกาลปีใหม่สีของไทยนะครับดังนั้นกำลังต่างๆนะครับในการที่จะเข้าไปดูแลในเรื่องของความสงบเรียบร้อยนะครับในพื้นที่ก็จะโดยเฉพาะแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็น กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในตำรวจภูธรหรือแม้กระทั่งหน่วยทหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดก็ตามนะครับซึ่งถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะ ดูแลนะครับในเรื่องของพี่น้องประชาชนภารกิจในครั้งนี้นะครับเราก็จะมีภารกิจต่อนะครับในห่วงทั้งในห่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับที่จะต้องเฝ้าระวังนะครับในทั้งในภารกิจในการจราจรนะครับรวมไปถึงในเรื่องของ ดูแลเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะ ในห่วงของปีใหม่นะครับอาจจะมาพร้อม
แหลงนะครับนครลำดวนกับทุกภาคส่วนแถลงในส่วนนี้ก็เลยออกมาเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีการจับยาซึ่งเป็นยาที่มาจาก ที่อื่นนะครับไม่ใช่
ที่ในพื้นที่เขตสพน้ำเกลี้ยงอำเภอยุและข้ามไปยึดที่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรได้ของกลางเพิ่มเติม ส่วนรายละเอียดในการดำเนินการจะ
รวมถึง อาสาสมัครรักษาดินแดนรวมถึง ราชทัณฑ์ของจังหวัดศรีสะเกษเรานะครับ ด้วยด้วยความจิตอาสานะครับโดยใช้ ทั้งทุนของราชการและของส่วนตัวนะครับขออนุญาตนำเรียนรายละเอียดครับนักบินสองคนนี้ผมได้จำหน่ายพื้นที่รายย่อย ในพื้นที่อำเภอ คำเขื่อนแก้วของ ของยโสธรนะครับ ทางตำรวจสวน ที่สภ.ลำเพียงครับขออนุญาตสรุปการแถลงผลการจับกุมครั้งนี้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มันทำไมมันสมิธที่มันห้านัดนะไม่ใช่ นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นสมิธแอนด์วิสันนะแต่มันนี่ไงอ๋อมันสามห้าเจ็ดแม็กนัม
มีการเนี่ย
มีการแล้วดัดแปลงลำกล้องใช่ครับ
เหรอเนี่ยเหรอ
บีบีกันแล้วมาเปลี่ยนแปลงลำกล้อง
อ๋อใส่ลำกล้องเหรอ
ลำกล้อง
อ๋อลำกล้องใหม่
ใช่
เนี่ย
ลำกล้องเหล็กอ่ะ
ดูดิ
เออลำกล้องเหล็กเลย
มีกล้องนี่
นี่กล้อง
คือพวกนี้มันหาซื้อทางเน็ตได้หมด
เน็ตได้หมด
กล้องพวกนี้นะ
ใช่ครับ
นะ
ได้
ใช่
แล้วเนี่ยลำกล้องมันเนี่ยเออ
ตัวนี้จริง ตัวนี้จริงตัวนี้
อ๋อนี่มีทะเบียนเนี่ย ปลอดภัยปลอดภัย เหมือนสีเกต
ระยะที่ขายาวไว้ไว้ไว้ขายาว
ดูเหมือนเม็ดมันเล็กนะ
ไม่คือคือมันมีมีอันหนึ่งมันจะเป็นเม็ดมันๆแกลงอยู่นี่ไอ้นี่จะมาทางเหนือ
นี่
ไม่จะร้อยเมตรสองเมตรไอ้นี่มันสองร้อยเมตร
นะที่สองร้อยเมตรร้อยใส่
ไอ้นี่ก็คือมีสองร้อยเมตร ฮะเหม็นนะ